วันนี้อยู่กันที่ภูกาหอม
อ่ะ
อ้าวอ้าวทางนี้เหรอ
เงียบสงบเลย
อ๋อนะคะคราวที่แล้วฉันกินกุหลาบ
อืมใช่กุหลาบครั้งแล้ว ครั้งแล้วอะไรคือดาวกุหลาบคืออะไร
อืม
อัญชันน้ำผึ้งมะนาวครับ
โรสลิ้นจี่
แล้วก็โรสลิ้นจี่
ดู อยู่ไกลๆอย่างนี้ไม่อ้วนเท่าไหร่นะ
340 บาท
มิวอ้วนมาก
โอเคเอาตรงไหนไหม
มีขนมเค้กด้วยนะ ขนมเค้ก มาเดินรอบๆกันดีกว่า รอบที่แล้วมา อุ้ยมาแล้วรอบหนึ่งแต่รอบนี้มี โซนนี้นิดหน่อย กับซานต้าห้อยๆตรงนู้น เดินรอบๆกันดีกว่า วันนี้เงียบๆไม่มีคน คริสต์มาส We wish you a Merry Christmas ความประตูฟ้า ไง บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลย ส่วนตัวส่วนตัว พาชมนกชม เอาอีกแล้ว ข้ามตรงนี้อีกแล้วทุกทีเลย บรรยากาศก็อยู่ในธรรมชาติแบบนี้แล้วแหละ นี่จ้า มีสวนตรงนี้ด้วยนะ ไป ถือกล้องไปเร็วๆ อัญชัน น้ำผึ้งมะนาวเหรอ แล้วก็ ลิ้นจี่ มีหอมลิ้นจี่แล้วก็มีความหอมกุหลาบอร่อย